หนูไปไหนมาลูก ฮะ หนูไปไหนมา ดูสิน่ะ เลอะเทอะสกปรกหมดเลย หนูดื้อเหรอคะ ฮะ หนูดื้อเหรอ หนูดื้อใช่ไหม หนูไปไหนมา แม่เผลอแป๊บเดียวเอง หนูไปนู่นน่ะ ไปตรงตรงดินนู่นนะคะ ลากขาไปตรงดินนู่นนะคะ ดูสิ แม่เผลอแป๊บเดียวเอง โอ้โห ดูไม่ได้เลยค่ะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม โชว์เพื่อนๆความดูความดื้อของซูชิสิ เห็นไหมเนี่ย เลอะเทอะสกปรกไปหมดเลยหืมแม่เพิ่งเปลี่ยนผ้าให้เองนะ รู้ไหม ไม่ต้องมาขอโทษนะมาม่าหนูขอโทษใช่ไหมฮะดูหน้าเศร้าเลยทำผิดหน้าเศร้า แล้วหนูไปทำไมตรงเลอะเทอะตรงนั้นนะลูกฝนตกมันก็เปียก หนูไปทำไมฮะ หนูไปทำไมคะ ฮะ เออน่ะดูสิมีการมองมองหันมองดูผ้าด้วยนะ หนูไปทำไมหืมลากขาไปเล่นตรงดินนะคะ แล้วฝนตกก็เปียกแฉะ หน้าหงอยเลย ดูสิดูทำสีหน้าสิ โดนแม่ดุทำสีหน้าสิ ดูมองผ้า ผ้าเลอะหมาผ้าหนูเลอะ จะเปลี่ยนให้ดีไหมเนี่ย ฮะ จะเปลี่ยนให้ดีไหม ดูมองหน้าสิ ตัวเองทำผิดนะมองหน้าดูสิน่ะ แล้วหนูเดินไปทำไมอะลูก ฮะ หนูเดินไปทำไมคะโอเค เดี๋ยวแม่เปลี่ยนผ้าให้ แม่เปลี่ยนผ้าให้ มา หน้าเศร้าเลยค่ะ โดนแม่ดุหน้าเศร้า หน้าหงอยเลยค่ะ ดูดูคิ้วขมวดหน้าหงอยเลย น่าสงสาร โอเคป่ะมาแม่เปลี่ยนผ้าให้